การก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของภาครัฐ เพื่อพัฒนาให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถทัดเทียมนานาประเทศได้ ทั้งนี้การสร้างการรับรู้ความเข้าใจรวมไปถึงแนวปฏิบัติจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อยกระดับการให้บริการของประชาชน ไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล เพื่อตอบโจทย์การบริการเหล่านี้ให้กับภาคประชาชน สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA จึงร่วมมือกับสำนักงานกพร สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ จัดประชุมเพื่อเป็นการสื่อสารรวมไปถึงสร้างการรับรู้เกี่ยวกับวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ตามมติคณะรัฐมนตรีในหัวข้อ อนาคตประเทศไทยกับรัฐบาลดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับการให้บริการและการปฏิบัติงานของภาครัฐในภาพรวม ให้ก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน และก้าวทันความเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก
พรบนี้มีความสำคัญมากค่ะ นอกจากปลดล็อกอุปสรรคในการทำให้ภาครัฐเป็นดิจิทัลไม่ได้แล้วในอดีตนะคะ เนื่องจากมีกฎหมายกฎระเบียบต่างๆเนี่ยกำหนดว่าการติดต่อภาครัฐเนี่ยต้องเดินทางไปด้วยตัวเองบ้าง ส่งทางไปรษณีย์บ้าง ต้องทำเป็นเอกสารเอกกระดาษบ้าง พรบนี้ปลดล็อกหมดให้สามารถทำทางดิจิทัลได้หมด ประชาชนสามารถสื่อสารติดต่อภาครัฐ ขอใบอนุมัติอนุญาตต่างๆจากภาครัฐผ่านดิจิทัลได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของภาครัฐเองแน่นอนค่ะ ภาครัฐก็ต้องเตรียมการในการให้ประชาชนติดต่อทางดิจิทัลได้ก็ต้องทำงานโดยดิจิทัล ข้อมูลต่างๆที่เป็นกระดาษทั้งหลายก็ต้องถูกแปลงเป็นดิจิทัล การติดต่อสื่อสารภาครัฐด้วยกันเอง ก็จะผ่านช่องทางทางดิจิทัล ซึ่งจะมีความรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากขึ้น สะดวกมากขึ้น คนภาครัฐสามารถทำงานที่เรียกว่า work from anywhere ได้ ถึงแม้ว่าทำบนดิจิทัลก็จะสะดวกมากขึ้น คนภาครัฐก็จะมี work life balance เพิ่มขึ้น ขณะที่ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นค่ะ
DGA นะครับเราเป็นหน่วยงานกลางที่มีหน้าที่ในการสนับสนุนเรื่องการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นี้ออกมาแล้วนะครับถือว่าเป็นการปลดล็อกในเรื่องของข้อจำกัดทางด้านกฎระเบียบหรือกฎหมายไปเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราก็มีการจัดทำนะครับเกี่ยวกับวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์มา เพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็จะมีความพร้อมต่างๆไม่เท่ากันนะครับเขาก็จะได้ทราบว่าถ้าจะทำให้เป็นไปตามพรบฉบับนี้นะครับทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถจะติดต่อนะครับทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้สำหรับในระดับเริ่มต้นนะครับเราก็ให้หน่วยงานภาครัฐที่ยังไม่เคยจัดทำมาก่อนเนี่ยก็ต้องไปขออีเมลนะครับแล้วประกาศช่องทางนะครับเพื่อให้ประชาชนรู้แล้วสามารถติดต่อรับส่งเอกสารคำร้องหรือใบอนุญาตต่างๆทางอีเมลได้สำหรับหน่วยงานที่มีความพร้อมเกินกว่าขั้นของเริ่มต้นแล้วนะครับสามารถจะพัฒนาต่อไปเพื่อให้เป็นระดับมาตรฐานได้นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า e-service นะครับมีเว็บไซต์หรือมีแอปพลิเคชันที่จะรองรับให้ประชาชนติดต่อได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีกระบวนการทำงานภายในที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับทาง DGA เราก็มีตัวแพลตฟอร์มกลางนะครับที่มาสนับสนุนให้หน่วยงานเนี่ยสามารถจะไม่ต้องเรียกขอเอกสารจากประชาชนต่อไปนะครับเช่นระบบศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข้อมูล ภาครัฐนะครับหรือที่เราเรียกว่า จี ดี เอ็กซ์ ถ้ามาเชื่อมกับเราเนี่ยก็สามารถจะติดต่อข้อมูลของประชาชนจากกรมการปกครองได้ สามารถติดต่อข้อมูลบริษัทจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ ถ้ามีข้อมูลเปิดก็มาเปิดที่ศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบทบาทที่ทาง DGA นะครับได้มาช่วยเพื่อทำให้ ข้าราชการเนี่ยสามารถจะปฏิบัติตามพรบฉบับนี้ได้ แล้วก็ทำให้เราสามารถให้บริการประชาชนได้ทางอิเล็กทรอนิกส์โดยระบบ Digital ครับ เมื่อเราสามารถให้บริการประชาชนผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ประชาชนก็ได้รับความสะดวกสบายมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานเพื่อจะมายื่นคำร้องหรือขออะไรต่างๆ ก็จะทำให้ชีวิตประชาชนติดต่อภาครัฐสะดวกมากขึ้น ลดระยะเวลา แล้วก็ไม่มีภาระเรื่องเอกสารครับ